คนมีบารมีเป็นอย่างไร การสร้างบารมีเพื่อชีวิตที่งดงาม ในทางพระพุทธศาสนาคำว่าบารมี มาจากภาษาบาลีว่าปารมี ไม่ได้หมายถึงเพียงอำนาจหรืออิทธิพลอย่างที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจ แต่คือคุณงามความดีที่บำเพ็ญมาอย่างต่อเนื่องยาวนานในภพชาติต่างๆ จนเป็นพลังส่งเสริมให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือการมีชีวิตที่ดีงาม ประสบความสำเร็จ และเป็นที่พึ่งของผู้อื่นในภพชาตินี้ คนมีบารมีจึงไม่ใช่แค่คนที่ร่ำรวยหรือมีตำแหน่งสูงส่ง แต่คือผู้ที่มีคุณสมบัติภายในอันประเสริฐ ที่ส่งผลต่อการกระทำและชีวิตของเขาโดยรวม ลักษณะสำคัญของคนมีบารมี คนมีบารมีจะไม่ได้แสดงออกถึงความดีงามเพียงแค่ผิวเผิน แต่จะสะท้อนออกมาจากแก่นแท้ภายใน ซึ่งสามารถสังเกตได้จากคุณลักษณะหลายประการดังนี้ 1. มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณา คนมีบารมีจะมีความรักใคร่ปรารถนาดีต่อผู้อื่นอย่างแท้จริง ไม่ได้แสงธรรม มีความรู้สึกสงสารเห็นใจเมื่อผู้อื่นตกทุกข์ได้ยาก และพร้อมที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน จิตเมตตาเช่นนี้จะทำให้เขามองโลกในแง่ดี เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และไม่คิดเบียดเบียนใคร 2. เป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทานบารมี การให้ทานคือรากฐานสำคัญของบารมี คนมีบารมีจะมีความยินดีในการแบ่งปันทั้งวัตถุสิ่งของ ความรู้ กำลังกาย หรือแม้กระทั่งอภัยทาน การให้ของเขานั้นบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้คาดหวังคำยกย่อง สรรเสริญ หรือผลตอบแทนใด ๆ การให้ที่แท้จริงคือการสละความยึดติดในสิ่งของและตนเอง 3. รักษาศีลอย่างเคร่งครัดและบริสุทธิ์ ศีลบารมี ศีลคือหลักประกันความประพฤติที่ดีงาม คนมีบารมีจะตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย อย่างเคร่งครัด ทำให้การกระทำวาจาและใจของเขาบริสุทธิ์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น การรักษาศีลเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้จิตใจสงบ และพร้อมที่จะพัฒนาปัญญาต่อไป 4. มีความอดทนและอดกลั้น ขันติบารมี คนมีบารมีจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจ สามารถอดทนต่อความยากลำบาก อุปสรรค คำวิพากษ์วิจารณ์ หรือแม้แต่ความไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาได้เป็นอย่างดี พวกเขาเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย และจะไม่แสดงความโกรธเกรี้ยว หรือท้อแท้สิ้นหวังง่ายๆ ขันติบารมีทำให้พวกเขาสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆ ไปได้ 5. มีความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ วิริยะบารมี ไม่ว่าจะทำสิ่งใด คนมีบารมีจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และเพียรพยายามทำสิ่งนั้นให้สำเร็จลุล่วง พวกเขาจะไม่ท้อถอยต่อความล้มเหลว แต่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด และพยายามต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ วิริยะเป็นพลังขับเคลื่อนให้บารมีอื่น ๆ เจริญงอกงาม 6. มีความซื่อสัตย์สุจริตและรักษาสัจจะ สัจจะบารมี คนมีบารมีจะมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น รักษาคำพูดและสัญญาที่ให้ไว้ ไม่กลับกลอกพลิกลิ้น ทำให้เป็นที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจของทุกคน ความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดี และการอยู่ร่วมกันในสังคม 7. มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง อธิษฐานบารมี คนมีบารมีจะมีความตั้งมั่นในสิ่งที่ปรารถนาจะทำให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการทำความดี การพัฒนาตนเอง หรือการช่วยเหลือผู้อื่น อธิษฐานบารมีคือการตั้งปณิธานอันแน่วแน่ว่า จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ แม้จะต้องใช้เวลานานเพียงใดก็ตาม 8. มีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว อุเบกขาบารมี อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง คนมีบารมีสามารถรักษาจิตใจให้สงบนิ่ง ไม่ยินดียินร้ายต่อลาภ ยศ สรรเสริญ สุข หรือเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ พวกเขามองเห็นความเป็นจริงของโลก และไม่ให้ความรู้สึกต่างๆ มาครอบงำจิตใจ ทำให้สามารถตัดสินใจและกระทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีสติและปัญญา 9. มีปัญญาอย่างรู้ความเป็นจริง ปัญญาบารมี ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริง คนมีบารมีจะพยายามศึกษา เรียนรู้ ไตร่ตรอง และทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้ง พวกเขามองเห็นตามความเป็นจริงของสรรพสิ่ง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทำให้แก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาด และนำพาชีวิตไปสู่หนทางที่ถูกต้อง การสร้างบารมีในชีวิตประจำวัน บารมีไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ หรือติดตัวมาโดยกำเนิดเพียงอย่างเดียว แต่สามารถสร้างสมขึ้นได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็สามารถเป็นพื้นฐานของการสร้างบารมีได้ เช่น ทาน การช่วยเหลือเพื่อนบ้าน การบริจาคเล็กน้อย การแบ่งปันความรู้ หรือแม้กระทั่งการให้รอยยิ้มและคำพูดที่ดี ศีล การรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวันอย่างเคร่งครัด ขันติ การอดทนต่อความหงุดหงิดจากการจราจรติดขัด การรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง วิริยะ การทำงานให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ สัจจะ การรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับผู้อื่น ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน อธิษฐาน การตั้งใจทำความดีทุกวัน การตั้งปณิธานที่จะเลิกนิสัยไม่ดี เมตตากรุณา การมีจิตใจหวังดีต่อผู้อื่น การช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเท่าที่ทำได้ อุเบกขา การยอมรับความจริงเมื่อมีสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง การไม่ยึดติดกับคำชมหรือคำนินทา ปัญญา การเรียนรู้จากประสบการณ์ การอ่านหนังสือ การไตร่ตรองปัญหาอย่างมีเหตุผล สรุปได้ว่า คนมีบารมีคือผู้ที่ได้สั่งสมคุณงามความดีทั้ง 10 ประการนี้ไว้ในจิตใจอย่างเต็มเปี่ยม ทำให้การกระทำของเขามีความบริสุทธิ์ ก่อให้เกิดประโยชน์สุขทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เป็นผู้ที่น่าเคารพ น่าศรัทธา และเป็นที่พึ่งของสังคม การมีบารมีมิได้หมายถึงการเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบไร้ทิฏฐิ แต่คือการเป็นผู้ที่มุ่งมั่นที่จะทำความดีอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และเป็นผู้ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นในโลกนี้ได้ การที่เราพยายามสร้างบารมีให้กับตนเอง ไม่ได้เป็นไปเพื่อการโอ้อวด แต่เป็นการสร้างพลังงานที่ดีงามให้กับชีวิต ทำให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆ และสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างเข้มแข็ง นี่คือแก่นแท้ของคำว่าคนมีบารมีในทางพระพุทธศาสนา